เพื่อความฉลาดในหลายๆประการด้วยกันก็เลยตั้งเป็นปัญหาดังต่อไปนี้ ถ้าใครสามารถตอบปัญหาได้ทั้งสิบหกปัญหาได้ ก็ ถือว่ามีความเข้าใจในการบำเพ็ญบารมีเป็นอย่างดี ปัญหาสิบหกข้อนั้นคืออะไรหนึ่งบารมีคืออะไร สองบารมีนี้เพราะอัตถะว่าอย่างไร สามบารมีนี้มีกี่อย่าง แล้วบารมีมีกี่อย่างบอกบารมีนี้โดยย่อมีสิบอย่างดังที่ พระองค์ตรัสไว้ว่า ในกาละนั้น กาละนั้นคือเมื่อไหนสมัยที่เป็นสุเมธบัณฑิตเราเลือกทานบารมีอันเป็นทางใหญ่ที่ท่านผู้แสวงหาคุณใหญ่คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆประพฤติมาแล้วเป็นครั้งแรกเราก็ได้เห็นทานเป็นบารมีตัวแรกที่จะช่วยให้ตรัสรู้เนี่ยนะเป็นเป็นทางที่จะทำให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมะอันทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่พระเจ้าข้าคุณธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่ พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนสารีบุตรธรรมะคือพุทธการกะธรรมธรรมอันทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีสิบประการแลสิบประการคืออะไรบ้างดูก่อนสารีบุตรทานเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าศีลเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนคขมมะเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าปัญญาเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าวิริยะเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าขันติเป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าสัจจะก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเมตตาก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอุเบกขาก็เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าดูก่อนสารีบุตรธรรมะสิบประการเหล่านี้แลเป็นพุทธการกะธรรมเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าบารมีสิบคือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา ธรรมะทั้งสิบประการเหล่านี้นี่แหละ ที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ นี่ก็มาขึ้นคำถามข้อที่สี่ว่า ลำดับของบารมีนั้นเป็นอย่างไร ใน อรรถกถาปกิณณกกถาหน้าห้าร้อยเจ็ดสิบสามย่อหน้า กโมกโมหรือกมะตัวนี้แปลว่าลำดับ ลำดับนั้นปกติมีหลายอย่างด้วยกันเช่นลำดับแห่งการเกิด การเกิดขึ้นอย่างเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมีการเกิดขึ้นโดยลำดับอย่างไร ปฐมังกะละลังโหติกะละลังโหติอภุทังอย่างเงี้ยนะก็ตอนแรกก็เป็นหยาดน้ำใสๆกลายเป็นน้ำขุ่นข้นอะไรก็ว่าไปค่อยๆเจริญเติบโตมาโดยลำดับ อันนี้เรียกว่าลำดับการเกิด อย่างที่สองก็เรียกว่าลำดับการ ปฏิบัติถ้าลำดับการปฏิบัตินั้นต้องขึ้นต้นด้วยศีลวิสุทธิ ต่อด้วยจิตตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้น ลำดับที่เป็นไปอย่างนี้เรียกว่าลำดับแห่งการปฏิบัติ ส่วนลำดับตรงนี้หมายถึงลำดับแห่งเทศนา ลำดับแห่งการแสดง นี่เหตุผลที่หนึ่ง เป็นลำดับแห่งเทศนาไม่ใช่ลำดับแห่งการปฏิบัติ เพราะว่าปฏิบัตินั้นไม่ใช่ขึ้นต้นเมื่อไหร่ก็ทานตลอดไม่ใช่ เพราะว่าปฏิบัตินี้ พร้อมเมื่อใด เจริญอะไรได้ก็เจริญไปเลย ไม่ต้องขึ้นต้นด้วยทานเสมอไป อาจจะขึ้นต้นด้วยปัญญาก็ได้ขึ้นต้นด้วยเมตตาก็ได้ขึ้นต้นด้วย ศีลก็ได้ขึ้นต้นด้วยเนกขัมมะก็ได้ ขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่นี้หมายถึงลำดับการแสดงใช่ไหมอย่างเช่นทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาที่เอามาแสดงอย่างนี้เรียกว่าลำดับแห่งเทศนา อันนี้เหตุผลที่แรกเรียกว่าเป็นลำดับของเทศนาเหตุผลที่สอง เป็นลำดับแห่งการสมาทานครั้งแรก คือท่านสุเมธบัณฑิตเนี่ยนะสุเมธบัณฑิตตอนที่ท่านแสวงหาพุทธการกะธรรม ตอนที่ท่านใคร่ครวญพิจารณาว่า ธรรมะอะไรหนอที่ทำให้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็พิจารณาใช่ไหมพิจารณาก็เห็นทานเป็นครั้งแรกเมื่อท่านพิจารณาเห็นว่าทานนี่แหละ เป็นหนทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณอันใหญ่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆได้ทรงปฏิบัติมา พอท่านเลือกเฟ้นเห็นทานท่านก็สมาทานถือเอาการให้ทานนี่เป็นลำดับแรกว่าเราจะต้องให้ทาน ถ้าปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างว่าหม้อที่คว่ำไปแล้ว นะหยาดน้ำไม่เหลือแม้แต่หยดฉันใดเราพึงให้ ยาจกทั้งหลายฉันนั้นฉะนั้น ทานบารมีเนี่ยถือว่าเป็นลำดับครั้งแรกแห่งการสมาทาน เมื่อมีการสมาทานว่าจะต้องให้ทานเป็นต้นนะสมาทานว่าเราจะต้องให้ทานสมาทานว่าเราจะต้องรักษาศีลเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะมีขันติดำรงมั่นอยู่ในสัจจะอธิษฐานและมีเมตตาประกอบพร้อมด้วยอุเบกขาเนี่ยนะเมื่อมีการสมาทานอย่างนี้แล้วก็ต้องค้นคว้าว่าการให้ทานมีอะไรบ้างขอบเขตของการให้ให้แค่ไหนให้อย่างไรองค์ประกอบแห่งการให้มีอะไรบ้าง จริงๆแล้วถ้าเดี๋ยวเรียนใน พุทธวงศ์เนี่ยจะรู้ว่าท่านสุเมธบัณฑิตเนี่ยท่านคิดไว้หมดแล้ว คิดไว้หมดแล้วคิดไว้ครบถ้วนทั้งหมดเสร็จแล้วก็สมาทาน สมาทานว่าจะต้องปฏิบัติไปตามนี้แหละ ฉะนั้นการสมาทานนั้นจึงเป็นเหตุแห่งการค้นคว้านะสมาทานว่าจะต้องปฏิบัติในบารมีสิบก็ค้นคว้าพิจารณาถึงบารมีทั้งสิบ เมื่อมีการค้นคว้าก็สมาทานอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานว่าจะต้องเป็นไปตามนั้นแล้วก็มีการเจริญบารมีเหล่านั้นไปโดยลำดับ ความที่ท่านสมาทานในการประพฤติบารมีมาแล้วในอดีตท่านเกิดณที่ใดท่านจึงไม่เผลอ ไปเกิดเป็นนกเกิดเป็นปลาเกิดเป็น ไก่เกิดเป็นกระต่ายเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นต้นท่านก็ไม่เผลอ ไม่เผลอในการประพฤติบารมีไปเกิดเป็นนาคเกิดเป็นงูเกิดเป็นเสือ เกิดเป็นเสือก็ทำนะบำเพ็ญบารมีเกิดเป็นช้างก็บำเพ็ญบารมี เกิดเป็นอะไรก็บำเพ็ญบารมีทั้งหมดเพราะไม่มีการเผลอ เพราะอะไรเพราะการสมาทานการตั้งใจเอาไว้ในอดีตนี่ยิ่งใหญ่จริงๆ ก็เหมือนกับอะไรนะคิดดูในฝ่ายเลวนะ สมาทานว่าจะต้องล้างแค้นไอ้คนเนี่ยตลอดไปเป็นคู่เวรแบบพระเทวทัตเนี่ยนะ พระเทวทัตสมาทานเนี่ย สมาทานเป็นคู่เวรกับพระโพธิสัตว์การสมาทานอันนั้นยังมีผลมาจวบจน ชาติสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าไม่ปรินิพพานก็เป็นคู่เวรกันต่อไป ไม่รู้อีกกี่ชาติต่อกี่ชาติ เพราะนั่นการสมาทานความเลวยังมีผลขนาดนั้นแล้วความดีไม่ยิ่งไปกว่าหรือฉะนั้นการสมาทานความดีนั้นจึงเป็นเหตุให้ได้มีการเจริญเมื่อไปอยู่ณที่ใดแห่งหนตำบลใดภพใดชาติใดก็ไม่ละทิ้งในการเจริญบารมีเพราะการสมาทานนั้นจึงสำคัญมากเพราะถ้าหากว่าเราทั้งหลายหมั่นสมาทานในการประพฤติกุศลธรรมอยู่เสมอสมาทานนี้โดยศัพท์แปลว่าถือเอา ถือเอาอย่างชนิดที่เรียกว่าถือเอาเป็นแก่นสารเป็นสาระไม่ละไม่เว้นเนี่ยในที่สุดก็ประสบความสำเร็จจนได้ เพราะ การค้นคว้าการสมาทานนี้ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะ